ชาวเมษค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ 24 พฤษภาคมนะคะ คุณได้ 8 ดาบกลับหัว ส่วนเขาเป็น4เหรียญนะคะ ขึ้นมากลับหัวเหมือนกัน วันนี้เป็นวันที่คุณมีโอกาสนะคะ ที่จะได้จบปัญหานะคะ หรือว่ามีโอกาสได้เคลียร์ใจกันกับแฟนนะคะ ต่างคนต่างปล่อยวางนะคะ คุณก็อาจจะสามารถหาทางออกนะคะ หาทางแก้ไขปัญหา ภายในใจของคุณเอง หรือว่าปัญหาที่มีต่อคู่รักได้ ตัวเขานะคะก็ปล่อยวางทิฐิเช่นเดียวกันนะคะไพ่สี่เหรียญขึ้นมากับหัวนะ มันเป็นช่วงเวลาที่ต้องเรียนรู้กันและกันนะคะ ในอีกด้านหนึ่งนะคะไพ่ getting to know each other ขึ้นมา เมย์มองว่าคุณจะสามารถยอมรับ ตัวตนของในแต่ละคนเนี่ยนะคะ ได้ทั้งด้านดีแล้วก็ด้านที่ไม่ดี นะ ไม่ว่าจะเป็นคุณหรือว่าเขานะคะ มีพลังงาน if you believe ซึ่งหมายถึงว่าถ้าคุณยังมีความเชื่อมั่นอยู่เนี่ย ความสัมพันธ์ก็สามารถไปต่อได้นะคะ